ต่อรองได้แล้วก็รอตรวจท้องกับ
ครับ
พอช็อกโกแลตด้วยครับพี่น้องครับผมผสมไว้ให้แล้วนะครับเนาะผ่านมาหลายแล้วล่ะครับผสมตั้งแต่วันที่7กรกฎาคมไหม ครับสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผมก็กลับมาที่คอกงัวของคุณพ่อเถิงคือเก่านะครับพี่น้องครับซึ่งพิกัดตรงนี้ก็อยู่ซอยหน้าเรือนจำนะครับพี่น้องครับชุมชนหัวนนโกอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเด้อ มื้อนี้คุณพ่อเพิ่นมีงัวมาให้พี่ให้น้องสวยๆนะครับพี่น้องครับ2ตัวนะครับพี่น้องเด้อนี่แหละหนังหนาๆซาใหญ่ๆแดงๆเข้มๆแบบนี้แหละครับพี่น้องครับ ผู้ใดสนใจอยากจะได้เตรียมตัวไว้เลยนะครับพี่น้องสำหรับงัวของพ่อเถิงตะเการาคากะถือว่าไปไว้มาไว้แหละครับพี่น้องสำหรับผู้ที่กำลังหางัวไปเลี้ยงอยู่นะครับเนาะ มื้อนี้สิราคาจะห้องมาเท่าใดนะครับกะที่พาพี่พ่อน้องไปพูดคุยกันนะครับถึงตัวจ้างตัวนี้นี่ครับนี่เนื้อหนังโครงสร้างใหญ่เลยนะครับเด้อตัวใหญ่มากเป็นวัวสาวนะครับแล้วก็ในส่วนของผู้ใดที่สอบถามเข้ามานะครับอาหารวัวตราวัวพิษเพิ่นกะขายคือเก่าเด้อครับพี่น้องครับ ก็ 18% นะครับโปรตีนอยู่280ราคาเดิมนะครับแล้วก็โปรตีน 21% นี่ก็อยู่300นะครับพี่น้องเอา ไปพูดคุยทักทายกับทางคุณพ่อเถิงกันครับเอาพ่อสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เอามื้อนี้มาให้2ตัวตัวนี้ว่าทองกันบ่ครับนี่
ครับท้องครับตรวจท้องมีคลิปพร้อมตรวจท้องแล้วเรียบร้อยครับ
ทอง โอ้ตัวนี้เป็นงัวที่ตรวจทองแล้วมีคลิปพร้อมนะครับพี่น้องครับ
ครับ ครับ
เอาเดี๋ยวจะเบื้องทางนี้ครับพี่น้องครับส่วนหน้าเป็นอย่างไรนะครับเนาะ นี่อันนี้เป็นทองที่ใดครับพ่อ
ครับว่าท้องแรกกันละครับ
ทองแรกนะครับพี่น้องแต่ว่ามันอาจจะเป็นงัวเขาดอนะครับพี่น้องตัวนี้เด้อ
ครับ
นี่ผมดีพาเบื้องไอ้ด้านนี้กันครับผม ส่วนสูงพอวัดเราอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้
วัดแล้วเกือบ140อยู่ครับ138 39แล้วครับ
138นะครับพี่น้องตัวนี้ครับผม
ครับ
นี่แหละผู้ใดอยากจะได้งัวทองนะครับทองพอได้เนาะครับนี่
นี่ครับ
นี่นะครับ อันนี้คือ
รับประกันท้อง
รับประกันทองนะครับพี่น้องครับอันนี้ไซล็อกกี้YZ 10/1นะครับพี่น้องครับนี่แหละวันที่ผสม15กรกฎาคมนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะเบิ้งหลอดนะครับเด้อว่า หลอดผลิตมือใดนะครับผสม15หลอดนี่ผลิตวันที่4เมษายน 2021หลอดผลิตก้อนอยู่ดอกครับพี่น้องครับโอเคอยู่ ผสม15กรกฎาคมนะครับเด้อ เอางวดตัวนี้มีตำหนิตรงไหนบ้างครับพ่อ
ครับตำนี้ดูกสวงข้างซ้ายนะครับผมจะบอกไว้
ส่ง
คล้ายๆว่ามันอะไรอย่างไร
จมบ่
ครับนี่ครับมัน
นิดเดียวแทบจะบ่เห็นครับพี่น้องครับ
สิมองบ่เห็นดอก
มองบ่เห็นนะครับพี่น้องครับ
เพราะว่า ครับ
ถ้าเจ้าของงัวบอกจังผมนี่ก็เบิ่งบ่ออกเบิ่งบ่เห็นครับอยู่ไกลๆคือแทบจะบ่เห็นเลยล่ะก็ให้พี่ให้น้องเนี่ยพิจารณาไปนำนะครับเด้อเจ้าของงัวแต่ละคนนี่เป็นจังไดนะครับก็นี่แหละความซื่อสัตย์ความจริงใจต่อพี่ต่อน้องนี่ครับผู้ลางคนเพิ่นก็บอกเนาะตามที่ผมนี่ผมก็เบิ่งบ่เห็นเนาะผู้ลางคนเพิ่นอาจจะบ่บอกนะครับพี่น้องครับนี่แหละก็ให้พิจารณาว่ากับคนขายงัวครับพี่น้องครับผู้ใดเชื่อใจได้มั่นใจได้เนาะครับพี่น้องครับนี่แหละส่วนท้ายครับพี่น้อง นมนี่ก็บ่ทันมีฮอยดูดพี่น้องนมสาวๆอยู่เด้อครับพี่น้องเด้อตัวนี้นี่แหละพวงหางฟ้อยหางก็ได้ วัวท้องตัวนี้มาดูกันว่าค่าตัวเพิ่นจะเปิดไว้เท่าไหร่นะครับเด้อ ตัวนี้รับประกันท้อง1,000,000%นั่นว่าพ่อ
ครับ1,000,000%ครับมีคลิปตรวจท้องแล้ว
ตรวจท้องให้แล้วนะครับเด้อเอาพอค่าตัวอยู่ที่เท่าไหร่ครับนี่
ครับ 49,000 ครับ
49,000
ครับ
ได้วัวท้องนะครับ 49,000ละกะอันนี้ต่อรองได้อีกบ่ครับพ่อ
ครับนิดหน่อยครับ
ต่อรองได้นิดหน่อย
ได้ครับ
นะครับพี่น้องครับเอาฝากเบอร์โทรหรือช่องทางการติดต่อนะครับพ่อ
095
ครับผม
168
ครับ
1588
เอาพ่อเอาหัวมาทางนี้ครับถีเบื้องตรงๆมานี่เบื้องด้านข้างด้านนี้ครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องครับ นี่เนาะอันนี้งัวเชื่องๆนะครับพี่น้องเด้อเอาเบื้องด้านข้างด้านนี้ก็ได้ครับพี่น้องครับ นี่เนาะ อันนี้โตค่อนข้างที่จะใหญ่อ่างใหญ่อยู่เด้อครับพี่น้องครับนี่ผู้ใดอยากจะได้มาเอาครับพี่น้องครับ ส่วนสูง138คืองัวอยู่นี่ของคุณพ่อเพิ่นวัดเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับวัดแล้ว
วัดแล้วนะครับพี่น้องครับเอากีบลงกีบเล็บเป็นยังไงก็ ให้พี่ให้น้องพิจารณาเอาเด้อครับเด้อนี่แหละครับผมเดี๋ยวจะพาเบื้องด้านข้างด้านนี่ครับพี่น้องครับส่วนหูส่วนหน้าเป็นยังไงเนาะเอางัวบ่หลายดอกครับพี่น้องครับเบื้องละเอียดไปจักหน่อยเนาะ นี่แหละส่วนหน้าหูเป็นยังไงหน้าเอิกเป็นยังไงนะครับพี่น้องครับ ดูด้านข้างด้านนี้นะครับ นี่เนาะเป็นจังไดนะครับพี่น้องครับ นี่อันนี้ท้องนะครับท้องร็อกกี้นะครับพี่น้องครับ YZ10/1 นี่แหละ ร็อกกี้ก็เป็นพ่อแม่เดียวกันกับไอ้ลายครับพี่น้องครับตัวใหญ่ๆด้วยครับเด้อร็อกกี้นี่ นี่นะครับเอาพ่อจุงยางให้เห็นทายยางจักหน้อยนะครับมีขาถกขาถอนบ่
ไปลูกไป ย่าง
เดินลูกเดินเร็ว นี่บ่มีขาถกหรอกครับพี่น้องครับตัวใหญ่อยู่นะครับพี่น้องครับ
รับประกันถกถอน
ตัวใหญ่ตัวหนาอยู่ครับพี่น้องครับท้ายกับหนาดีอยู่
ครับลึก
ลึกเป็นงัวที่จะค่อนข้างลึกเลยแหละครับผม
แต่ว่าถ้ามันบ่มีตำหนิกับ ขายสูงกว่านี้คือว่า
นี่นะครับพี่น้องครับ เอาตัวต่อไปครับพี่น้องไปเบิ่งแม่สาวโครงสร้างใหญ่ๆตัวนั้นครับพี่น้องครับนี่กระดูกแข้งขาถือว่าลำใหญ่เลยล่ะแล้วก็สีนี่ค่อนข้างที่จะแดงเข้มกว่าตัวแม่ท้องนะครับพี่น้องครับนี่ ตัวใหญ่หลังแตกครับพี่น้องครับตัวนี้นี่เด้อผู้ใดสนใจ
น้องอย่าส้นน้อง
อยากจะได้แบบนี้นะครับพี่น้องครับนี่เบื้องทาเดินทายางไปก่อนครับพี่น้องครับไม่มีตำหนิหรอก นี่นะครับ ตัวนี้เป็นงัวสาวนี่อายุประมาณจะเดือนครับพ่อ
ครับอัน18 19 เดือนนี่แหละอาจารย์ครับ
18 19 เดือนนะครับพี่น้อง
เพราะว่าผมถาม
เอาออกไปเดินพุ่งใดพอไป อันนี้นะครับพี่น้องครับสำหรับตัวนี้ก็เอาออกมาให้พี่ให้น้องเบิ้งแจ้งๆชัดๆนะครับพี่น้องครับเป็นวัวสาวเด้อที่ลำตัวยาวแล้วก็เม็ดสีแดงใหม่นะครับพี่น้องครับผู้ใดสนใจอยากจะได้ตัวนี้นะครับเด้อ เอาตัวนี้ผสมไปพอนี่
ผสมแล้วครับ
ผสมใส่พอใดครับนี่นะครับใบผสมอยู่น้ำคุณพ่อเพิ่นนี่เนาะเดี๋ยวผมจะอ่านให้นะครับ อันนี้ผสมช็อกโกแลตนะครับพี่น้องครับ 417/1 นี่แหละใบ ที่ผสมไว้กับแม่นี่นะครับเนาะผสมวันที่ 24 กรกฎาคมปี 64 นะครับพี่น้องครับหลอดกับผลิตเมษาอยู่หรอครับพี่น้องครับเอานี่แหละผู้ใดสนใจอยากจะได้ก็ ประมาณ2 เดือนหรือมั้งสิสองรอบหรือมั้ง
ครับ ครับล่อตรวจท้อง
คือรอตรวจท้องแต่ว่าตัวนี้พอท่านตรวจท้องนะครับเนาะ
ยังครับ
ยังไม่ได้ตรวจท้องนะครับพี่น้องครับตัวนี้ผู้ใดอยากจะได้เป็นงัวสาวที่โครงสร้างรูปร่างนี่สูงใหญ่อยู่ครับพี่น้องครับนี่แหละนี่ ตัวยาวตัวใหญ่ด้วยครับพี่น้องนี่ส้นสูงพอวันแล้วอายุเท่าไหร่ครับตัวนี้
ครับ148บวกครับ
148 บวกด้วยครับพี่น้องครับคลิปหูขอบหูดำเนาะแล้วก็ ขอขานี่ก็ถือว่าดำอยู่ครับแล้วก็ช่วงข้อนี่จะออกเป็นลายแฟนซีนิดหน่อยครับพี่น้องอันนี้เจ้าของเก่าเพิ่นบอกว่าเป็นลูกของพ่อใด
เขาว่าลูกอันคล้ายๆอันแม่มันเป็นอันของทั้งมาแต่ทั้งบ่อยอุบลแม่สายญาติอันมันแม่มันเป็นหูกระทบเด้
เป็นสายหู ครับผม
เป็นง่วงหู
บัดนี้พ่อนี่บ่ดูจากเนาะว่าลูกของพ่อใด
ครับครับพอผมโมโหจัก
ไทยใหญ่เด้อครับพี่น้องครับไทยใหญ่นะครับเนาะเงาหางกันใหญ่ไทยดำดีตะไนครับพี่น้องครับนี่แหละแต่ว่ารู้สึกว่าพวงหางนี่จะขาดไปนิดหน่อยแม่นบ่พ่อตัวนี้
ครับผมแม่มันเหยียบครับนี่ละตำหนิครับคือมัน
ตำนี้มีแต่หางขาดนิดหน่อยปลายหางฝอยหางครับพี่น้องครับ นี่ผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้นะครับเด้อแม่ใหญ่ๆสำหรับไปเป็นแม่บอกในส่วนของปลายหางขาดนี่ก็ถือบ่มีผลต่อการให้ลูกส่งลูกนะครับพี่น้องเพราะว่าพันธุกรรมตัวนี้โครงสร้างมาใหญ่แล้วก็ถือว่าเม็ดสีดีเลยแหละครับพี่น้องครับสูงใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อผมว่าตัวนี้ นี่เนื้อหนังหนาหรือย่นก็ให้พี่น้องเบิ่งเอาครับนี่ นมมีติ่งบ่ครับนี่อันนี้บ่มีติ่งนะครับพี่น้องเอาพอจังตัวนี้ใหญ่ๆนี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับนี่
บ่ครับ 69,000ครับ
69นะครับก็คือรอตรวจ
ครับต่อรองได้คือเก่าครับ
ต่อรองได้แล้วก็รอตรวจท้องกับ
ครับ
พอช็อกโกแลตด้วยครับพี่น้องครับผมผสมไว้ให้แล้วนะครับเนาะผ่านมาหลายแล้วครับผสมตั้งแต่วันที่7 กรกฎาคมไหมคือท่านได้ตรวจนะครับพี่น้อง นี่ผู้ใดอยากจะได้นะครับเนาะส่วนหน้าแล้วก็ในส่วนของขากีบเล็บเป็นยังไงดีๆสวยๆอยู่เด้อครับพี่น้องเด้อนี่แหละเอาออกมาให้พี่ให้น้องเห็นชัดๆนี่แหละครับพี่น้องครับนี่ กลางทุ่งนานี่แหละครับผม69,000ต่อรองได้เด้อครับพี่น้องเด้อเอามื้อนี้พ่อดีเพิ่นก็ มีงัวทองมาให้เนาะ49,000ครับพี่น้องถือว่าราคาบ่สูงครับจังตัวนี้บักใหญ่นี่ ก็เปิดไว้69ผู้ใดกำลังมองหางัวแม่บล็อกนะครับพี่น้องครับโครงสร้างใหญ่ๆเม็ดสีดีๆก็ถือว่าตัวนี้ก็น่าจะใส่ได้นะครับพี่น้องครับเอา
เดี๋ยว
นี่แหละครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งแม่ใหญ่ๆแม่นี่อีกเทื่อครับพี่น้องครับนี่แหละตัวนี้49,000เด้อครับเด้อ นี่นะครับพี่น้องผู้ใดอยากจะได้ก็มาเอาเลยครับพี่น้องครับอยู่ ซอยหน้าเรือนจำของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องครับกับอยู่ นี่ละบรรยากาศเขากำลังสิออกห้องครับพี่น้องครับนี่ข้าวท้องใหญ่แล้วนะครับเด้อ
ครับ
อยากจะได้ก็มาเอาครับพี่น้องครับ
แวะมาเบิ่งมาส้มก่อนก็ได้ครับ
ครับ
ธรรมะ
ของพ่อนี่ก็มีงัวมาให้เรื่อยๆอยู่นะพ่อเนาะ
ครับผมก็หาซื้อมาเรื่อยๆตัวนั้นก็มีตำหนิก็คือหางเด้อครับบอกไว้นะครับ
ครับ ตัวนี้มีแต่หางเหรอครับพี่น้องครับหมองอื่นนี่บ่มีเนาะ
หางแต่ว่างามโพดงัว
ตัวนี้งามอยู่ครับพี่น้องเลี่ยมตัวนี่ถือว่าดีละพวกสี่โค้งสุดขาทกขาถอนนี่บ่มีเด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่ เบิ้งมันกินหญ้านี่ครับเบิ้งทานนี่เป็นไงพี่น้องครับตัวยาวดีบ่เดี๋ยว บุญชูก็จะไต่ไปตามขอนไม้ตรงนี้นะครับเนาะนี่เบิ้งเหลี่ยมตัวด้านนี้ครับพี่น้องครับ ตัวใหญ่อยู่เด้อครับพี่น้องเด้อมาเบิ้งตัวจริงก่อนครับพี่น้องครับ เอา จังใดคลิปนี้ก็ขอจบขอพ่อไปแค่นี้ครับกับคอกงัวของพ่อเถิงนะครับเนาะเพิ่นก็มีมาให้แบบนี้แหละนี่หนอกใหญ่ๆนี่ครับ เอาจังใดคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับผมก็ขอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ